ถ้าบินไม่ได้ก็ให้วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดิน ถ้าเดินไม่ได้ก็ให้คลาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคมสัน บุญเพ็ง ชื่อเล่นชื่อต้า ปัจจุบันอายุ 13 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง โดยมีท่านผู้อำนวยการชื่อ นายทรงพลทรัพย์เจริญ และมีครูที่ปรึกษาชื่อ ดร.sarayuth woraweg ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ และเป็นคณะทำงานที่ศูนย์ ICT สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Prachinburi เขต 1 สำหรับสภาพแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง มีสนาม BBL ตามรอยพระยุคลบาท เพื่อส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านสำหรับเด็ก ให้เด็กได้ค้นพบในตนเอง และเติบโตเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับหลักธรรมในการดำเนินชีวิตของผมนะครับ ผมได้ใช้หลักอิทธิบาท 4 อันประกอบด้วยแนวทางปฏิบัติ 4 ข้อ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา เป็นแนวทางสำหรับการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในการทำงาน หากสามารถเชื่อมโยงกระบวนการทั้ง 4 ข้อได้สำเร็จ ก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ฉันทะคือการมีใจรักศรัทธาและเชื่อมั่นต่อสิ่งที่ทำ วิริยะคือความภาคเพียรมุ่งมั่นทุ่มเท จิตตะคือใจที่จดจ่อและรับผิดชอบ วิมังสาคือการทบทวนในสิ่งที่ทำมา ที่ผ่านมาผมได้ยึดหลักอิทธิบาท 4 ในการดำรงชีวิตอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดครับ สำหรับประสบการณ์การเข้าร่วมกิจกรรม และผลงานดีเด่นของผมนั้น มีดังนี้ครับ ได้ผ่านการอบรมโครงการขยะให้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้รับวุฒิบัตรสอบไล่ธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอกในระดับประถมศึกษา ได้รับวุฒิบัตรเข้าอบรมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนครั้งที่ 1 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เฉลิมพระเกียรติ ได้รับวุฒิบัตรเข้าอบรมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนครั้งที่ 2 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับวุฒิบัตรสำเร็จการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปี 2563
ถ้าผมได้เป็นทูตเยาวชนในโครงการ Young Ambassador ผมจะจัดทำโครงการนักเรียนก้าวทันยุติการรังแกในโรงเรียน โรงเรียนโซเชียลมีเดีย ซึ่งการแก้ปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าว รวมถึงพฤติกรรมการรังแกแบบบูลลี่ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม และแนวคิดที่นำไปสู่การพัฒนาทักษะทางสังคมที่ดียิ่งขึ้นครับ 2. โครงการที่ผมจะจัดคือโครงการรณรงค์ปลูกฝังประชาธิปไตยให้เยาวชน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจระบบปกครองแบบประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนให้มีประสบการณ์ในด้านการบริหาร การปกครอง นักเรียนฝึกฝนให้ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของนักเรียนอื่น ๆ ในการกระทำใด ๆ ภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน และเพื่อให้นักเรียนทำหน้าที่เป็นประชาธิปไตย 3. โครงการที่ผมจะจัดนะครับ ผมจะจัดทำโครงการการปันความรู้พี่สู่น้อง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ เขียนคล่องของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านการเขียนมากขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 4. โครงการที่ผมจะจัดนะครับ ผมจะจัดทำโครงการพัฒนา ยุวมัคคุเทศก์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นของเยาวชน ทำให้เกิดการพัฒนาผู้เที่ยวในชุมชน ให้มีความสามารถในการเป็นยุวมัคคุเทศก์ท้องถิ่นของเยาวชน ชุมชนในพื้นที่ได้รับกระบวนการการเรียนรู้ยุวมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ชุมชนเกิดความตระหนักในการรักษาและอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวใน